สวัสดีครับ ชาว follower ผู้ติดตามของช่องอ่อนแก้วทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอพูดอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนเนี้ยพอดีว่าเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่ามันอัปโหลดลงไม่ได้ครับผมใน YouTube อะครับ มันขึ้นว่าไม่ได้บันทึกข้อมูล Meta ครับผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการ อัดคลิปแล้วถ่ายใหม่ดีกว่าครับ แล้วพูดแบบรวบๆแบบรวดเร็วเลย คลิปเมื่อกี้บ่นยาวไปนิดนึง แล้วก็อัปโหลดลงไม่ได้ แต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะบอกว่า เมื่อวานอะผมเพิ่งปลดหนี้หมด แล้วเผอิญวันเนี้ยผมก็ขี้เกียจไม่ได้ออกวิ่งงานครับผม ตอนแรกว่าจะออกวิ่งตั้งแต่บ่าย 3แต่พอบ่าย 3 โมงปุ๊บฝนตกไม่ได้ออกวิ่งงานอีก ก็ตอนเนี้ย จนถึง คือยังไม่ใช่ตอนนี้คือจนถึงตั้งแต่บ่าย 3จนถึง 4 โมงครึ่งอะครับ ฝนก็หยุดตก แล้วก็ผมก็กำลังจะเตรียมตัวออกวิ่งงาน จนตอนเนี้ยน่าจะเกือบเกือบ 5 โมงเย็นแล้วอะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวออกวิ่งงาน Grab Bike Grab Win ครับผมเตรียมรับส่งผู้โดยสาร วิ่งสัก 2-3 ชั่วโมงพอครับ 2-3 ชั่วโมง วิ่งให้ได้ประมาณ 200 บาท ถ้างานเด้งดีเด้งต่อเนื่องก็ได้อยู่แล้วครับ งาน Grab Bike อ่ะ ก็ บ่นคือคลิปนั้นก็บ่นไปแบบ พูดอาจจะพูดแบบพูดยันยานไม่ได้พูดเร็วแบบนี้ไม่ได้พูดกระชับแบบนี้ครับ ก็คือคลิปเนี้ยอัดใหม่แล้วก็รีบพูดครับผม อาจจะพูดไม่ครบครับผม เพราะว่า คลิปนั้นอะ แบบบ่นไว้เยอะ แล้วก็แต่คลิปนั้นก็พูดครบทุกเรื่องนะครับผมมีพูดผิดพูดถูกครบทุกเรื่องคือคลิปนั้นมีครบครับ แต่อัปโหลดลงไม่ได้ ส่วนคลิปเนี้ย ผมถ่ายขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวจะลองอัปโหลดดูครับ ถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่ก็แปลว่าอัปโหลดได้อัปโหลดสำเร็จนะครับผม ก็ โรคขี้เกียจกำเริบ ผมเป็นแบบนี้ทุกครั้งครับผมหลังจากปลดหนี้หมดปุ๊บอย่างเช่นปลดหนี้หมดเมื่อวานปุ๊บวันถัดไปก็คือวันเนี้ย จะเป็นโรคกำเริบ โรคขี้เกียจจะกำเริบทันทีครับผม คือบังคับตัวเองไม่ได้ครับ ก็รู้อยู่ในใจอะว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจแต่ก็บังคับตัวเองไม่ได้สักที เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยครับผม ก็ ตอนเนี้ยมัน 5 โมงเย็นแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะลองออกวิ่งงานดู ก็วิ่งเน้นรับ Grab Bike อย่างเดียวครับ รับ Grab Bike Grab วิน รับส่งคนครับผมรับส่งผู้โดยสาร ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ น่าจะวิ่งสักถึง 2 ทุ่ม น่าจะได้อยู่ครับ 200 บาท 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับ ถ้างานเด้งต่อเนื่องอ่ะ ถ้ารถไม่ติดมากแล้วงานเด้งต่อเนื่องได้อยู่แล้วครับ 200 ก็เดี๋ยวขอตัวไปวิ่งงานไปรับงาน Grab Bike ก่อนนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผมสำหรับผมวันนี้ฟลุกหรือเบล ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ